สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Healthy Fit Body by Surada ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกกล้ามเนื้อขาของเรานะคะ
และก็ฝึกกล้ามเนื้อท้องกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะว่ามีท่าไหนกันบ้างนะคะ เราจะมาเริ่มท่า push up กันนะคะ เราจะทำทั้งหมด สิบสอง ครั้งค่ะเพื่อนๆ นับในใจได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราพักนะคะสัก สิบ วินาทีแล้วเราจะเริ่มท่าใหม่กันเลยค่ะ ท่านี้นะคะจะเป็นท่าบริหารต้นขาของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ก้นสะโพกของเราค่ะ เริ่มค่ะเพื่อนๆ เราจะทำทั้งหมด สามสิบ ครั้งค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราพักนะคะ สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำสลับอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะทำเหมือนเดิมนะคะ สามสิบ วินาทีค่ะ ให้เราคุกเข่านะคะ วางมือไปกับพื้นนะคะ จากนั้นนะคะให้เรายกขาขึ้นนะคะ ขึ้นลงไปมานะคะ สามสิบ วินาทีค่ะเพื่อนๆ พยายามเกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งต้นขาของเรานะคะ ให้ได้มากที่สุด พอครบแล้วนะคะ ก็ให้เราพักนะคะ สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาเริ่มท่าต่อไปเลยค่ะ จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานั่นเองนะคะ นอนหงายไปกับพื้นนะคะ ยกหัวเข่าเราขึ้นนะคะ จากนั้นวางเท้าเราลงกับพื้น ใช้มือนะคะ สอดไปที่สะโพกของเรานะคะ สอดไปใต้สะโพกของเรา จากนั้นให้เตะขาขึ้นลงไปมาค่ะ เราจะทำทั้งหมด สามสิบ วินาทีค่ะ พยายามเกร็งหน้าท้องของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ จากนั้นก็ให้เราพักเหมือนเดิมนะคะ สิบ วินาทีค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าต่อไปเลยค่ะ ให้เรานอนหงายไปกับพื้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะให้ยกเท้าเราขึ้นนะคะ เราจะมาทำท่าบริหารหน้าท้องเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เป็นท่า knee up crunching นะคะ เราจะทำ สามสิบ วินาทีค่ะพอครบจำนวนแล้วนะคะ ก็ให้เราพัก สิบ วินาทีค่ะเพื่อนๆ เราจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าหน้าท้องของเรานะคะ มีการทำงานอย่างหนักเลยค่ะ เรามาเริ่มท่าต่อไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ให้เรายืนขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำท่า Basic Squat กันค่ะ เราจะทำทั้งหมด สามสิบ ครั้งนะคะเพื่อนๆให้เราก้าวขาให้กว้างกว่าหัวไหล่ของเรานะคะ จากนั้นก็ให้เราย่อสะโพกลงนะคะ ให้เราเกร็งสะโพกเกร็งต้นขาของเรานะคะเพื่อนๆ ให้ได้มากที่สุดนะคะ เราทำเหมือนเดิมค่ะ สามสิบ วินาทีค่ะ พอครบแล้วนะคะก็ให้เรารีแลกซ์ขาของเรานะคะ เพราะว่าขาของเราทำงานได้มากค่ะ
ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะสุรดานะคะจะมาบอกเทคนิคนะคะ การทำยังไงนะคะให้มองเห็น ซิกแพค ของเราได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่านะคะบางท่านอาจจะออกกำลังกายมานานนะคะ แล้วบางทีก็อาจจะสร้างกล้ามเนื้อได้แล้ว แต่ไม่รู้เทคนิคของการเบ่งกล้ามนั่นเองค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะสุรดาก็จะมาโชว์เทคนิคนะคะ ให้เพื่อนๆสาวๆนะคะ ได้ลองไปฝึกเบ่งกล้ามเนื้อท้องนั่นเองนะคะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะคะ กล้ามเนื้อท้องของเราจะเห็นได้ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ หน้าท้องของสุรดานะคะ ถ้าไม่เบ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือธรรมดานะคะเพื่อนๆ แต่จริงๆเราก็เริ่มมองเห็นกล้ามเนื้อของเราแล้วนะคะ นิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะให้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะเพื่อนๆ เทคนิคก็คือคล้ายๆเหมือนเราเบ่งกล้ามแขนของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเราฝึกเบ่งกล้ามแขนของเราเรื่อยๆนะคะ กล้ามของเราก็จะเห็นชัดนั่นเองค่ะ ก็เช่นเดียวกันกับท้องนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ให้เราเขม่วนะคะ พร้อมกับเบ่งค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เขม่วพร้อมกับเบ่งค่ะ ให้เราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ กล้ามเนื้อของเราก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ เทคนิคคล้ายๆกับนักเพาะกายนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากให้เห็นกล้ามเนื้อไวๆนะคะ ก็ต้องไปเรียนรู้นะคะ ไปดูเพื่อนๆที่เขาทำเพาะกายนะคะ ก็คือสามารถที่จะนำเทคนิคของเขามาใช้ได้เลยค่ะ นี้เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะคะ แต่เราต้องออกกำลังกายนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อของเรานะคะ แล้วก็ฝึกเขม่วท้องพร้อมกับเบ่งกล้ามนั่นเองค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นเทคนิคแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ช่อง Healthy Fit Body นะคะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปฝึกเอาเองนะคะ วันนี้ช่อง Healthy Fit Body by Surada ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ